หวัดดียูทูบและผู้ชมครับดีๆต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับ map Epic Piece จระนะซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาสอนหาดาบ Emma แล้วก็ดาบ Habahiri นะครับเอามาผสมกันเป็นดาบโอเด้งบอกเลยว่าโคตรเท่นะคุณผู้ชมไอเราเองแม่งก็เท่ซะด้วยนะถ้าเกิดว่าเรามีสองดาบเนี้ยรู้ว่าดาบโอเด้งเนี่ยบอกเลยว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะฮะแม่ชักอยากจะเห็นแล้วสิเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะฮะแต่ก่อนอื่นฮะใครที่แบบว่าขี้เกียจฟาร์มอยากจะหาร้านฟาร์มดีๆที่ไม่บิดเรานะก็แนะนำเลยครับร้าน EditMeis Shop ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแต่ยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux มีลาบฟุลคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะอีกร้านหนึ่งก็ดีไม่แพ้กันก็คือร้าน Hope-Store Shop ร้านนี้ก็รับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแต่ยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux มีรหัสฟุลคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาล่ะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับแม่แค่ดาบคาตานะธรรมดาเนี่ยก็เท่แล้วเนี่ยแม่ถ้าเกิดว่าเราได้ดาบโอเด้งมามันจะเท่ขนาดไหนเนาะโอเคขั้นตอนแรกเลยนะครับก็เรามาที่เกาะแรกก่อนเลยนะฮะอ่ามาที่เกาะแรกนะครับอ่าสมมุติว่าเราอยู่เกาะแรกเนี่ยเราหันไปทางไอ้ที่ไอ้ที่มันมีเกาะหิมะแล้วก็ภัตตาคารลอยน้ำอ่ะคุณผู้ชมหรือว่าทิศ เอส นะครับนะถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่ตรงนี้เราหันไปทางทิศ เอส ประมาณทิศ เอส เนี่ยนะไอ้เกาะตรงนู้นนั่นน่ะนู้นเลยครับหลังเกาะหิมะเลยนะครับมันจะมีเกาะโอเด้งนะครับหรือว่าเกาะ วาโนคุนินะครับเออวาโนคุนินะคุณผู้ชมโอเคนี่ฮะ อ่านี่คือภัตตาคารแล้วก็ตรงนี้คือ เกาะหิมะข้างหลังเลยก็จะเป็นเกาะโอเด้งนะครับเราก็เดินทางไปที่นั่นเลยฮะ วิธีทำก็โอ้โหบอกเลยว่าอาจจะง่ายอยู่นะง่ายเลยแหละนะเพราะว่าดาบมัน drop ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะโอเคแล้วก็บอกเลยว่าดาบโอเด้งเนี่ยมันมี bug ด้วยนะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะก็ขั้นตอนแรกเราก็มาที่นี่ก่อนนะครับแล้วก็มา set spawn ครับผมที่จริงก็มันมีเทคนิคที่ไม่ต้องโดนบอสฆ่าตายนะคุณผู้ชมครับก็คือเราก็ใช้ผลปีศาจเนี่ยยิงพลังระยะไกลก่อนยืนอยู่ตรงนี้นะอย่าเข้าไปใกล้มากแล้วก็ยิงพลังระยะไกลปั้งเขาให้นะครับแล้วก็จากนั้นก็เดินไปหามันได้เลยแล้วก็ใช้มีดเนี่ยที่เรามีตีมันนะครับอ่าแนะนำไม่ใช้มีดเพราะว่าถ้าใช้มีดมันจะเร็วกว่านะครับนี่ฮะบอสโอเด้งนะครับเลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับเราก็ตีมันไปเรื่อยๆฮะมันจะ drop ดาบ Habahiri แล้วก็ Emma นะครับคุณผู้ชมครับโอกาส drop เท่าไหร่ไม่รู้แต่บอกเลยว่าตีไม่กี่ทีก็น่าจะได้เลยนะครับตัวสักตัวสองตัวสามตัวเนี่ยไม่ก็ห้าตัวเนี่ยก็อาจจะได้เลยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราฆ่าบอสโอเด้งสักห้าถึงสิบนาทีมันจะเกิดแล้วมั้งนะเออน่าจะห้านาทีนะคุณผู้ชมหรือไม่ก็ออกเกมเข้าใหม่ถ้าเกิดว่าขี้เกียจรอนะครับเนี่ยแล้วก็ฆ่าบอสโอเด้งไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ดาบอะไรสักเล่มนะพอได้แล้วมันจะเข้าตัวเราทันทีฮะอ่ามันจะเข้าตัวเรานะครับโอ้บรรยากาศมืดตึ๊บเลยฮะอ่าโอเคเดี๋ยวเราให้ตอนเช้าก่อนแล้วกันนะฮะ เอาละครับก็วิธีการหาเอ็นมะแล้วก็ Habahiri นะก็คือตีบอสโอเด้งนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเวลามัน drop เนี่ยมัน drop ยังไงแล้วมันเท่ขนาดไหนนะฮะเวลามัน drop มันจะ drop เข้าตัวคุณผู้ชมครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่เลยฮะโอ้โหอย่างที่ฮะ ดูดิ ปอกดาบอย่างสวยฮะคุณผู้ชมเหมือนในการ์ตูนเลยแล้วก็นี่ฮะ นี่คือดาบนะคุณผู้ชมครับมีแบบว่ายาวๆเลยนะฮะแต่เสียดายมันไม่มี skill นะคุณผู้ชมแต่บอกเลยว่าฟันไวมากนี่ฮะดูท่าฟันมันนะครับ มันฟันไวกว่าดาบอื่นอีกนะเนี่ยนะดูดิฟันไวกว่าคาตานะอีกนะครับส่วน damage ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอทำ bug ก่อนแล้วกันนะฮะบอสโอเด้งจะได้ไม่ตีเรานะฮะนี่ฮะ Habahiri นะครับอ่าการฟัน damage อยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าอ่าเก้าสิบห้าเหรอหนึ่งไอ้ไม่ใช่หนึ่งพันสองสองหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้านะครับนี่คือ damage ของดาบ Habahiri นะครับ อ่าแล้วมันฟันไวด้วยดิดูดิ มันฟันไวมากข้อดีของมันก็คือฟันไวแต่มันไม่มี skill ฮะ มันไม่มีท่าอะไรเลยครับนะก็แต่ถ้าเกิดว่าเราฟันธรรมดาเนี่ยบอกเลยว่าไวแล้วถ้าเกิดว่าเราเคลือบฮาคิล่ะนี่ดาบจะเป็นสีดำ ปอกดาบก็จะเป็นสีดำแขนเราก็จะเป็นสีดำนะฮะส่วน damage damage ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหกร้อย นะครับผม หนึ่งพันหกร้อยเจ็ด นะฮะเฮ้ยแรงขึ้นนะครับคุณผู้ชมอ่าบวกบวกบวก damage ประมาณสักสามร้อยไปนะฮะสามร้อยหรือเท่าไหร่วะเนี่ยนะโอเคก็ถือว่าแรงใช้ได้แล้วก็แถมยังเท่อีกด้วยนะอ่านี่คือดาบ Habahiri นะครับเดี๋ยวเรามาดูดาบเอ็นมะกันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมครับดาบเอ็นมะก็นี่ฮะถ้าเกิดว่าเราได้มันจะเข้าตัวฮะอันนี้คือกล่องเปลี่ยนดาบได้นะครับ อ่าดาบเอ็นมะนี่ โหดาบเอ็นมะนี่คือเท่นะเพราะว่าเป็นสีม่วงแบบเท่ๆเลยนะครับอ่าดาบที่โซโลได้มานะครับนี่ฮะ โอ้โห ยาวๆสวยๆแบบนี้ปอกดาบก็เท่ด้วยฮะ อู้นะเหมือนในการ์ตูนสุดแล้วดาบดาบเกมนี้ผมชอบมากเลยเพราะมันเท่มากๆเลยนะส่วนการฟันก็จะเป็นอย่างนี้ วิรู้สึกว่าจะฟันไวกว่า Habahiri หรือว่าเท่ากันวะ แต่มันไม่มี skill มันอาจจะฟันไวเท่ากันเลยนะครับเออแต่ว่า damage เท่าไหร่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า นะครับเท่ากันเดะเลยนะครับอ่าเท่ากันเลยนะครับนี่ฮะแต่มันเท่กว่า Habahiri นะครับตรงมันเป็นสีม่วงนี่แหละแล้วมันก็จะมีสีแดงๆมารัดไว้นะครับ มันก็เลยดูจ้าบนะคุณผู้ชมนะฮะถ้าเกิดว่าเคลือบฮาคิ ก็จะเป็นสีดำล้วนเลยนะนี่ฮะโอ้โหนี่ฮะก็ถือว่าเท่ใช้ได้เลยครับส่วน damage ก็เท่าๆกับ Habahiri เลยนะฮะอ่าฟันไวเนี่ยที่ผมชอบสองดาบเนี่ยก็เพราะว่าฟันไวเนี่ยแหละนะครับ อ่าต่อไปก็คือวิธีทำดาบโอเด้งนะคุณผู้ชมให้เรามาที่เกาะโอเด้งตรงนี้เลยนะฮะอ่ามาที่เกาะโอเด้งนะคุณผู้ชมแล้วก็บอกเลยว่าดาบโอเด้งเนี่ยมันมี bug ที่แบบว่า damage เป็นล้านล้านยี่สิบล้านห้าสิบล้านเลยด้วยนะเออนี่ฮะแล้วก็มาที่เกาะโอเด้งนะคุณผู้ชมจากนั้นเราก็มาที่บอสโอเด้งตรงนี้แล้วก็ใช้พลังอะไรก็ได้ยิงไกลให้มัน bug นะครับ อ่าแล้วจากนั้นนะเราก็ตีบอสโอเด้งครับคุณผู้ชม ตีไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ดาบเอ็นมะกับดาบ Habahiri นะครับเราต้องหาได้สองดาบนี้ครับดาบเอ็นมะนะครับกับดาบ Habahiri นะครับถ้าเกิดว่าใครดูที่หลังก็เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่าดาบหน้าตาเป็นไงครับก็คือตีบอสโอเด้งอ่ะจนกว่าจะได้สองดาบนี้โอกาสก็ไม่ยากเท่าไหร่นะแป๊บเดียวก็น่าจะได้นะครับนี่ฮะ ดาบเอ็นมะนะครับเราหามาเลยนะครับแล้วก็อีกดาบหนึ่งก็คือ Habahiri นะครับนี่ อ่า Habahiri หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าตีเรื่อยๆตีบอสโอเด้งเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้มาสองดาบนี้ให้ครบนะครับสองดาบแล้วพอเราได้มาแล้วเราก็มาที่วาโนคุนิแล้วก็จากนั้นเราก็มองไปที่ด้านขวาก้อนหินด้านขวานะครับนี่ก้อนนี้เลยนะครับ อ่าก้อนนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะแล้วเราก็มาที่ก้อนหินก้อนนี้แล้วก็ขึ้นมาบนนี้ นี่ขึ้นมาบนนี้นะครับมันจะมีโซโลอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชม นี่ฮะโลโลอาโซโลนักดาบอันดับหนึ่งของโลกในอนาคตนะครับนี่ฮะเราต้องอาคุณต้องการซื้อดาบโอเด้งเนี่ยนะหรือไม่นะข้อกำหนดคุณต้องมีตังประมาณกี่บาทวะ เอ่อหนึ่งล้านบาทนะครับนะหนึ่งล้านบาทแล้วก็ตามด้วยดาบเอ็นมะแล้วก็ Habahiri นะครับที่เราต้องมีนะครับอ่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีทั้งดาบเอ็นมะแล้วก็ฮา Habahiri แล้วก็อาเงินประมาณหนึ่งล้านบาทก็กดยอมรับได้เลย นี่ครับ กดยอมรับได้เลยถ้าเกิดว่าใครที่กดไปแล้วก็จะกดไม่ได้อีกใครที่ยังไม่ได้ก็กดยอมรับตัวเราน่าจะแตกทันทีนะเออนะแล้วก็จากนั้นมันก็จะเข้าตัวเราทันทีเดี๋ยวให้ดูว่าเวลาที่มันเอามารวมกันเนี่ยมันจะเท่ขนาดไหนนะ แม่ โอเคครับดีฮะ โอ้โหบอกเลยว่าถ้าผมถือมาเนี่ยผมโคตรเท่บอกเลยฮะนี่ฮะโอ้โหอย่างเท่นะฮะแล้วดูดาบปอกดาบเอามารวมกันอย่างนี้เลยนะครับอย่างกับซามูไรฮะแล้วก็เวลาถือมันจะถือแบบโอเด้งไงนะคุณผู้ชมเหมือนในการ์ตูนเลยนะครับนะเออเก็บรายละเอียดดีมากเกมนี้แล้วก็เวลาวิ่งนี่อาจจะมันก็เท่อยู่นะไม่ได้ดูฮาอะไรเลยนะแต่แต่ขาผมอาจจะดูฮาเองแหละนะครับผม วิ่งแบบหน้าตั้งเลยนะครับถ้าเกิดว่าหมอบซะหน่อยน่าจะเท่นะคุณผู้ชมเออถ้ามันหมอบนะมันจะดูจ้าบเลยครับนี่มันหน้าตั้งเลยครับเออแต่ว่าเวลาเดินก็เท่อยู่นะ มันก็ดูเท่นะเวลาหันมาทางเนี้ยนะฮะเออดูเท่เลยอะดูเหมือนนักดาบอันดับหนึ่งเลยอะ <laughs> นะอ่ะการฟันนับนี่ฮะการฟันนี่อาจจะแบบว่าฟันช้ากว่าดาบ Habahiri แล้วก็ดาบเอ็นมานะคุณผู้ชม มันฟันช้าพอมันเอามารวมกันแล้วมันฟันช้านะแต่ว่า damage มันแรงขึ้น นี่แรงขึ้นยังไงเดี๋ยวดูกัน นี่ฮะจาก หนึ่งพันสองร้อย เป็นเท่าไหร่ จาก หนึ่งพันสองร้อย เป็น หนึ่งพันสามสิบห้า ครับโอ้โหแรงขึ้นมาแค่ไม่กี่ร้อยนะครับนี่ฮะ อ่าแต่มันฟันช้านะคุณผู้ชมไม่เท่าดาบ Habahiri แต่ผมชอบนะ มันเท่อะคือมันเท่อะดูยังไงก็มีเสน่ห์นะโอ้โหดูดิ เสน่ห์แรงมากนะครับตอนนี้ครับสาวๆคงจะกรี๊ดผมน่าดูถ้าเกิดว่าสาวๆเล่นเกมนี้กันเยอะ <laughs> นะโอเคครับนี่ฮะการฟันนะครับฟันช้ามากครับแต่ skill มันมีสองท่านะ ท่าแรกเลยก็คือยิงคลื่นนะครับเออข้อดีของมันคือเอามารวมกันแล้วมันจะมี skill ครับนี่ฮะท่าแรก ปาดดาบเป็นคลื่นนะครับส่วนท่าที่สองครับก็จะเป็นการกดตัว อาร์ ค้าง เราต้องกดค้างด้วยนะท่าที่สองนะครับนี่ถ้ากดค้างมันก็จะเป็นการตวัดแบบรัวๆฮะเห็นไหม โคตรโคตรจ้าบครับคุณผู้ชมดูดิ นี่ฮะท่ายิงลูกศรแล้วก็ท่าแบบว่าฟันค้างไว้นะครับ โอ้โหมีเสน่ห์สุดๆไปเลยตอนนี้ นี่และวิธี bug ของดาบนี้มันมีวิธี bug อยู่หนึ่งวิธีที่บอกเลยว่าโกงมากนะครับคุณผู้ชมนะฮะ bug นี้อย่าไปบอกใครนะเพราะว่ามันโกงจริงๆครับมันโกงจนกระทั่งแบบว่าถ้าผมเป็น จี เอ็ม นะผมคงจะ nerf อ่ะ <laughs> อย่า nerf เลยนะผมขอร้องเลย จี เอ็ม มันมีเสน่ห์มากๆเลยนะถ้า nerf ไปมันจะไม่มีเสน่ห์เลยนะฮะ เออนะมันเท่อะนะมันเท่แถม bug มันอะ bug มันยังโหดด้วยนะ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า bug อะทำไงก่อนอื่นเลยเรามาที่กล่องตรงนี้ กล่องตรงเนี้ยมันจะมีอยู่ทุกที่เกาะอะไรก็ได้นะครับอ่าบางเกาะอาจจะไม่มีแต่บางเกาะอาจจะมีนะครับแล้วก็มาที่กล่องของขวัญนะครับหรือว่ากล่อง Minecraft เนี่ยแล้วเราก็ถือดาบ เอ็นมานะครับเอยโอเด้งนะครับแล้วก็กดกล่องก่อนกดกล่องก่อนปุ๊บกดกล่องปุ๊บถือดาบโอเด้งนะครับอ่าถือดาบระหว่างที่เป็นหน้านี้ใช่ไหมแล้วเราก็กด skill R ครับให้มันเป็นท่าค้างอ่ะเนี่ยกดค้างไว้แล้วก็เปลี่ยนดาบปุ๊บ นี่ skill มันจะ bug นะครับคุณผู้ชมเห็นไหม bug เลยนะ นี่ฮะก็เดี๋ยวจะลองกับโอเด้งให้ดูครับเห็นไหม damage เป็นล้านๆ โอ้โหดูดิ ฮะ damage เป็นล้านๆครับคุณผู้ชมยืนค้างแล้วมันก็ไม่หายไปด้วย ดูดิทำ damage ได้แบบรัวๆนะฮะ โอ้โหดูดิครับแป๊บเดียวโอเด้งตาม ยืนเหมือนแบบว่ายืนเฉยๆเลยนะนะเหมือนไม่ต้องใช้ดาบอะไรเลยนะครับ แถมเรายังใช้ดาบ Habahiri ได้ด้วยนี่โอ้ เราจะใช้ดาบอะไรก็ได้นะแค่เราทำให้ skill อันเนี้ยมัน bug ครับผมแล้วเราก็หาดาบอะไรมาที่เราอยากใช้เนี่ยเอามาใช้ได้เลยนะฮะนี่ดาบคาตานะดีกว่าเนาะเพราะดาบคาตานะอาจจะมีทำให้เรากด skill ได้นี่เลยฮะโอ้โหเป็นไง ใช้ได้สองเล่มเลยฮะ เออนะครับโคตรโกงอะดูดิโอ้โหนะครับคุณผู้ชมครับ bug นี้อย่าเอาไปบอกใครนะเพราะว่าเดี๋ยวมีคนใช้กันเติมนะครับมันโกงยิ่เป่งเลยนะ คือมันโกงเกินนะครับแต่มันไม่สามารถทำให้ damage มันบวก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 ได้นะคือแบบว่ามันอาจจะ damage เท่าเดิมสมมุติว่าสมมติว่าเราอยากจะแบบให้มันแรงขึ้นใช่ไหมผมลองดูแล้ว มันไม่แรงขึ้นเลยนะฮะอ่ะกดดาบโอเด้งใช่ไหมแล้วก็กด skill อีกรอบนึงเนี่ยอ่ะกด skill อีกรอบนึงนะครับไม่รู้มันจะแรงขึ้นหรือเปล่านะครับเนี่ยกด skill อีกรอบนึงปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนดาบแค่นี้มันก็จะกลายเป็น ใช้ไปแล้วครับใช้ไปแล้วท่าตวัดสองท่าใช่ไหม damage มันอาจจะคูณแต่มันไม่คูณนะครับไม่รู้มันคูณหรือเปล่าผมไปตีโอเด้งความไวก็เท่าเดิมนะครับอ่าเนี่ย แต่ข้อดีของมันคือ บอสทุกตัวที่เจอเราตายหาหมด <laughs> นะตายหาหมดแน่นอนนะฮะแม่มาเจอพลังนี้เข้าไปแน่บอกเลยว่าโกงมากนะครับคุณผู้ชมอ่ะก็ทั้งเท่ทั้งแรงขนาดนี้คุณผู้ชมต้องรีบหากันแล้วนะครับอ่ะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากตีบอสอะไรก็รีบทำนะบั๊กนี้ก็บอกเลยว่ารีบทำนะเผื่อ จี เอ็ม จี เอ็ม เขาจะแก้แต่อย่าแก้เลยมันมีเสน่ห์มาก จี เอ็ม มันทำให้เกมดูน่าเล่นแล้วมีเสน่ห์สุดๆไปเลยฮะนะ จี เอ็ม ไม่อยากแก้ก็เพิ่มอะไรก็ได้บอสอะไรก็ได้ที่มันแบบตึงๆสักหน่อยก็ดีนะแต่อย่าตึงเกินไปเดี๋ยวสู้ไม่ไหว <laughs> นะเออนี่ฮะแม่ถ้ามีบั๊กดีอะพร้อมจะชนกับทุกบอสนะครับโอ้โหนี่ฮะอ่ะก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยคุณผู้ชมก็เดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะฝากกดไลค์ด้วยนะคุณผู้ชมครับอ่ะบ๊ายบายจ้า